ครับสวัสดีครับช่องนำมายิงปลาช่างน้อย วันนี้จะมาส่งงานครับ ส่งงานเป็น ศูนย์เล็งครับ ไม้พยุงครับ ตัวนี้เป็นกำคอคลาสสิกครับเรียบๆแกะแท็กเกอร์ครับ แกงบ่แม่ เนี่ยครับอีกฝั่งสวยครับตัวนี้เป็นตาด้วยครับ แกะหลบกระโจมมือครับ แกะหลบจับถนัดมือครับ โป่งไกก็สเตนเลสครับ เซฟข้างครับ เซฟแทบไม่กระดิกเลยครับ เซฟข้างครับ แกะกระโจมมือครับ ให้ดูครับใกล้ๆ ตัวนี้ชักอยู่ที่เจ็ดสิบครับ ปีกค้างคาวห้าสิบห้าเซนครับ เป็นปีกกัดลายครับดำแดง ปีกครอบปีกให้ด้วยครับ ไม้พยุงนี่ก็ จะหลัก หลักหมื่นครับ แล้วแต่อุปกรณ์แต่งอีกครับ
ตัดได้
พยุงครับพยุงทั้งทั้งลำครับ
อย่าทำอย่าทำ
เนี่ยครับ
มามา
ตัวนี้เป็นประดู่ครับ ไหนพาน้องไปเล่นนู่นน่ะ ตัวนี้เป็นประดู่
เอามีดเก็บเลย
ประดู่ลายก้างครับ ลายก้างปลาครับสวยครับตัวนี้ จะเป็นทำสีด้านนะครับ ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวห้าสิบเซนครับ ชักอยู่ที่เจ็ดสิบครับ ประดู่ลายก้างครับ อีกฝั่งก็เหมือนกันครับ อันนี้ครับ ลายก้างปลาครับ ทำสีด้านครับ เล็บก็ไม่กระดิกครับ มีครอบปีกให้ด้วยครับ นี่เป็นตาด้วยครับมีตาด้วย ประดูนี่ก็จะห้าพันห้ารวมส่งครับอุปกรณ์พร้อมยิงครับ เป็นศูนย์ครับ แกะแท็กเกอร์สองฝั่งครับ แกะกระโจมมือนี่ก็เพิ่มครับ แกะกระโจมมือเพิ่มสี่ร้อยครับตัวนี้เป็นห้าพันเก้าครับอย่างนี้ครับ ห้าพันเก้ารวมส่ง ส่วนตัวนี้เป็นบล็อกไม้ตัดยางครับ บล็อกไม้ตัดยางยิงปลาครับ สองร้อยรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ตัดขนาดยางได้ตั้งแต่ ไล่ไปตั้งแต่สิบสามจนถึงสิบหกมิลนะครับ ตัวนี้จะมีขนาดเซนบอก ตัดสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับ เวลาตัดก็ วางยางครับแล้วแต่เราจะตัดขนาดเท่าไหร่ครับ ใช้มีดคัตเตอร์ตัดครับ ยางก็จะเท่ากันครับ เนี่ยครับ ครับสนใจหน้าไม้ยิงปลาก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างน้อยด้วยครับ ขอบคุณครับ